อาการของคนท้องไตรมาสที่ 2 และไตรมาสที่ 3 ค่ะ สวัสดีค่ะ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้ว เราก็ได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับสัญญาณเตือนของคนท้องแล้วนะคะ ว่าไตรมาสแรก ตั้งครรภ์มีอาการอย่างไรบ้าง ต่อไปเรามาดู ไตรมาสที่ 2 และไตรมาสที่ 3 นั่นคือตั้งครรภ์ได้ 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน คือไตรมาส 2 นะคะ แล้วก็ไตรมาส 3 คือ 7 8 9 ก็คือครบกำหนดคลอดพอดีนะคะ หลังจากที่เราเริ่มตั้งครรภ์ผ่านไตรมาสแรกไปแล้วก็คือ 3 เดือนแรกไปแล้ว ตั้งแต่เดือนที่ 4 เป็นต้นไป ก็จะมีอาการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันออกไปอีกนะคะ ทารกในครรภ์ก็จะเริ่ม ขยายใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็มีอวัยวะครบ ทั้ง 32 นะคะ ระยะนี้แหละค่ะ ไตรมาสที่ 2 ที่สามารถ อัลตราซาวด์แล้วก็ดูเพศของเด็กได้นะคะ ก็จะมาลุ้นกันว่าเอ๊ะลูกเราผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แล้วก็จะดูว่า อัลตราซาวด์ดูพัฒนาการของเด็กด้วยค่ะ ว่าเด็กมีพัฒนาการเป็นอย่างไรนะคะ มีความพิการมี อะไรผิดปกติตรงไหนไหมนะคะ มาดูอาการเปลี่ยนแปลงกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอาการอะไรบ้างนะคะ อาการแรกค่ะ ปวดหลังค่ะ หลังจากที่ท้องจะโตขึ้นมดลูกโตขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะไปเบียดไขสันหลังเราด้านหลัง ก็จะทำให้ มีอาการปวดหลังได้ง่ายมากเลยนะคะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ไตรมาสที่ 2 นะคะ เพราะฉะนั้นเวลายกของหนัก หรือจะยกของจะก้มจะเงยอะไร ต้องระมัดระวังเพิ่มนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้น ทำให้เกิดอาการปวดหลังได้ค่ะ อาการต่อมาคือหน้าอกขยายใหญ่ขึ้นค่ะ จากไตรมาสแรกก็แค่คัดตึงนะคะ แต่พอไตรมาสที่2เนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้น เพื่อรองรับทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ คลอดออกมาก็จะได้มีน้ำนมไหลดีๆนะคะ เต้านมก็จะใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่คะ จะต้อง ปรับเสื้อชั้นในให้เหมาะสมกับ หน้าอกของเรานะคะ ไม่ให้แน่นคับตึงเกินไปค่ะ เพราะถ้าไม่งั้นก็จะอึดอัดนะคะ ต่อมาอาการเลือดออกตามไรฟันค่ะ อาการนี้เกิดจากฮอร์โมน ที่มันเปลี่ยนแปลงในร่างกาย แล้วทำให้เส้นเลือดขยายตัวขึ้นไปเลี้ยงเหงือกมากขึ้นทำให้เหงือกเส้นเลือดที่เหงือกขยายตัว เกิดเหงือกบวมเหงือกอักเสบได้ง่ายเลยค่ะ แม่กว่าครึ่งหนึ่งนะคะ มีเลือดออกตามไรฟันค่ะ อาการต่อมาเป็นอาการ เลือดกำเดาไหลค่ะ เหตุผลเดียวกันเลยค่ะ พอฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงในโพรงจมูกเรานะคะ จะมีเส้นเลือดฝอยมาเลี้ยงเยอะมากอยู่แล้วตามปกตินะคะ ซึ่งมันก็จะเส้นเลือดฝอยพวกนี้ในโพรงจมูกก็จะแตกง่ายอยู่แล้ว แต่สำหรับคุณแม่นะคะ ไตรมาสที่2เนี้ยคือเดือนที่4 5 6 ก็จะมีเลือดมาเส้นเลือดในจมูกเนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็เปราะบางมากขึ้น มือถูกนิดหน่อยหรืออากาศร้อนนิดหน่อยเลือดกำเดาก็จะไหลโจ๊กได้แล้วนะคะ อาการต่อมาเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผิวหนังค่ะ ผิวหนังอาจจะค้ำขึ้น มีเป็นเมือกเมือกมีขี้ไคลเยอะๆนะคะ เป็นเส้นๆเส้นๆนะคะ บางคนก็ตามซอกเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ ขี้ไคลหนาเลยนะคะ แล้วก็อาจบางคนอาจจะเป็นฝ้าได้ง่ายนะคะ คือผิวหนังก็เข้มขึ้น หน้าท้องลาย แขนขา ต้นขาลายอย่างนี้นะคะ เป็นไปได้ค่ะ บางคนก็มีอีกอาการหนึ่งนะคะ คือน้ำลายออกเยอะค่ะ บางคนนี่ถึงขนาดต้องพกถุงเอาไว้บ้วนน้ำลายนะคะ มันจะผลิตน้ำลายบ้วนออกบ้วนออก แต่อันนี้พบได้เป็นบางคนนะคะ บางคนก็ไม่เป็นค่ะ และอาการที่น่าสนใจที่สุดอีกอันหนึ่งที่คุณแม่จะตื่นเต้นมากค่ะ คืออาการลูกดิ้นค่ะ ลูกจะดิ้นสัปดาห์ที่ 16 ถึง 18 นะคะ ก็จะรู้ว่าลูกดิ้นแล้ว เด็กก็จะมันก็จะมีการเหมือนถีบนิดนึง ตึงๆ ขยับตัวนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็คุณแม่มือใหม่ก็จะตื่นเต้นกันหน่อยนะคะ ว่าลูกเราเริ่มดิ้นแล้วนะคะ มีสิ่งเล็กๆในชีวิตร่างกายเราเพิ่มอีกหนึ่งชีวิตนะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับไตรมาสที่ 2 คือเดือนที่ 4 5 6 ซึ่งอาการต่างๆของคุณแม่ในไตรมาสนี้คุณแม่ก็จะสดชื่นขึ้นนั่นแหละนะคะ จะไม่เหนื่อยไม่เพลีย ไม่มีอาการเหมือนไตรมาสแรกเท่าไหร่ ที่อาการไตรมาสแรกนี่จะเหนื่อยเพลีย ไม่มีพลังงานไม่มีอาการแพ้ท้องอย่างนี้นะคะ แต่ไตรมาสที่2นี่สบายละ มีพลังงานมากขึ้น กินได้มากขึ้นนะคะ กินอาหารเพื่อไปบำรุงครรภ์นะคะ เรามาดูไตรมาสที่ 3 กันเลยค่ะ ไตรมาสสุดท้ายนะคะ คือเดือนที่ 7 8 9 หรือตั้งแต่สัปดาห์ที่ 28 จนถึงคลอดนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ท้องก็จะแก่นะคะ นั่นคือก็จะท้องใหญ่เต็มที่ แล้วก็จะเริ่มมีอาการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เพิ่มขึ้นอีกนะคะ ช่วงนี้หมอจะนัดบ่อยขึ้นนะคะ เพื่อไปตรวจครรภ์ให้บ่อยขึ้น เพราะฉะนั้นการเจาะเลือด การตรวจดูการเปลี่ยนแปลงต่างๆ และการเจริญเติบโตของเด็กก็สำคัญนะคะ มาดูอาการกันนะคะ เจ็บท้องหลอกค่ะ เหมือนมดลูกมันเกร็งตัวเป็นพักๆนะคะ ก็จะเหมือน เอ๊ะ เราก็จะเข้าใจว่าอุ้ยอันนี้เราเจ็บท้องคลอดหรือเปล่า เราก็แม่ก็คุณแม่มือใหม่ก็จะกังวลหน่อยว่าเอ๊ะจะไปคลอดหรือยังนะ หรือลูกใกล้ออกหรือมาหรือยังนะคะ อย่างนี้ นั่นคือมันก็จะแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังอีกทีนะคะว่า เจ็บครรภ์เตือนกับเจ็บครรภ์จริง มันแตกต่างกันอย่างไร และเจ็บครรภ์อย่างไรที่มีอาการแสดงอย่างไรที่เราต้องรีบไปโรงพยาบาลเพื่อเตรียมตัวคลอดนะคะ แต่อันนี้เจ็บท้องหลอกค่ะ ในไตรมาสสุดท้ายก็มีอาการได้นะคะ แต่มันเจ็บไม่รุนแรงค่ะ อันต่อมาคือเป็นริดสีดวงทวารค่ะ เลือดที่หูรูดของรูทวารมันจะพองตัวใหญ่ขึ้นขยายขึ้น ร่วมกับคุณแม่น่ะจะมีอาการท้องผูกบ่อยๆด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เป็นริดสีดวงได้ง่ายค่ะ อุจจาระก็จะถ่ายลำบากหน่อยนะคะ อาการ หายใจสั้นค่ะ มดลูกมันขยายตัวขึ้น ท้องใหญ่ขึ้น ก็จะทำให้ปอดมันขยายตัวได้ไม่เต็มที่ ก็จะทำให้คุณแม่มีอาการหายใจสั้นๆสั้นๆได้นะคะ มันหายใจไม่ค่อยอิ่ม ก็จะเหนื่อยง่ายหน่อยนึงนะคะ แล้วก็อาการของตัวบวมค่ะ เซลล์ผิวหนังต่างๆ มันก็จะบวมหน้าก็จะบวมๆตึงๆ ขาก็จะบวมๆยิ่งใกล้คลอดยิ่งบวมนะคะ แต่ต้องระวังอาการของครรภ์เป็นพิษ หรือภาวะพิษแห่งครรภ์เดี๋ยวเราจะมาคุยให้ฟังอีกทีว่าภาวะพิษแห่งครรภ์หรือครรภ์เป็นพิษน่ะมีอาการเป็นอย่างไรนะคะ อาการของไตรมาสสุดท้ายที่มีอีกก็คืออาการปัสสาวะบ่อยได้ค่ะ เพราะว่ามดลูกที่ขยายตัวใหญ่ๆ ไปเบียดกระเพาะปัสสาวะเช่นกันทำให้กระเพาะปัสสาวะมีความจุน้อยลงทำให้รบกวนคุณแม่ค่ะ จะต้องไปปัสสาวะฉี่ทิ้งบ่อยๆบ่อยๆนะคะ การพักผ่อนก็จะลดลง วันนี้เราได้รับความรู้เกี่ยวกับไตรมาสที่ 2 และไตรมาสที่ 3 ของการตั้งครรภ์ไปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์บ้างนะคะ ยังไงก็คุณแม่มือใหม่ก็ ดูแลตัวเองนะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติอะไรก็รีบไปพบแพทย์ก่อนนัดได้ค่ะ สังเกตลูกดิ้นดีๆด้วยนะคะ บางคนลูกมีปัญหาลูกไม่ดิ้น อันนี้เราก็ต้องระมัดระวังค่ะ ผู้ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนบาดทะยัก ตอนแรกที่มาฝากครรภ์เขาก็จะฉีดวัคซีนบาดทะยักให้ค่ะ แล้วก็เข็มที่2เนี่ยจะห่างจากเข็มแรก1เดือน แต่เข็มที่3เนี่ยจะส่วนมากจะไปฉีดหลังคลอดแล้วค่ะ ก็คือห่างจากเข็มที่2อีก6เดือน อันนี้คือวัคซีนบาดทะยักในหญิงตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ด้วยนะคะ จากละม่อมกล้าหาญพยาบาลหลานย่าโม พยาบาลเวชปฏิบัติครอบครัวปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะ